ในอนาคต มอง ไปยังไงบ้างอีกสัก10 ปีข้างหน้า
ก็คือจริงๆก็จะเรียกว่าฝันก็ได้นะ <laughs> คือจริงๆเราก็ดูในทางญี่ปุ่นหรืออะไรที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะพัฒนาอะไรไปถึงระบบนาโนอะไรที่มันเยอะกว่านี้นะคะ
โอเคครับฝันเลยครับฝันได้ครับ พวกนาโนเทคโนอะไรทั้งหลายครับผม
ใช่ค่ะเราก็อยากจะต่อยอดไปถึงอย่างนั้นเหมือนกัน
อืมใครเป็นคนคิดฮะในส่วนตรงนี้ที่พัฒนาไปขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
ก็ช่วยกันคิด
เรือมีนักวิทยาศาสตร์ของเราหรือยังไง
ก็เราก็มีผู้ร่วมงานมีทีมงานมั่งแล้วก็ช่วยกันคิดมั่งในครอบครัวมั่งนะคะ
ทีมงาน อื
แล้วเราก็คือเราก็ศึกษาต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ
ม อือหือเห็นแล้วแบบว่าปลื้มใจแทนจริงๆคือเวลาเห็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของคนไทยอะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาได้อย่างนี้แล้วก็เหมือนกับมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ได้หลายด้านเลยนะฮะ
ค่ะ
คือมีการช่วยเหล่าแม่บ้านหรือคนในพื้นที่ในการที่จะ ผลิต ของที่มาประกอบกับสินค้าเรา
อืม ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ช่วยได้หลายด้าน อืม
แต่จริงๆก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างหนึ่งว่าคือเราเป็นคนเปิดตลาดถ่านไม้ไผ่ในประเทศไทยเป็นคนแรกเลยนะคะที่เราทำวันเนี้ย เมื่อก่อนพูดถึงถ่านไม้ไผ่ในคนจะไม่
ไม่ขนาดผมก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่แบบว่าได้เปิดหูเปิดตาเรียกว่าได้เปิดหูเปิดตาเพราะว่า
รู้จัก ค่ะ ค่ะ
ตอนที่อ่านข้อมูลตอนแรกฮะ
ค่ะ
ก็ยังแค่แบบได้ขนาดนี้เลยเหรอก็กะว่าเนี่ยพอมาเจอคุณชวนพิษเนี่ยว่าจะเนี่ยเต็มที่ถามก็เลยเนี่ยถามไม่หยุดเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ท่านี้
<laughs>
อีกนิดนึงฮะ คุณชวนพิษมีอะไรที่อยากที่จะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนที่สนใจนะครับว่าเนี่ยในตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแล้วเนี่ยจะติดต่อยังไงหรือแนะนำมีอะไรจะแนะนำเชิญได้เลยครับ
ก็คือเราเป็นผู้ผลิตถ่านไม้ไผ่นะคะเราก็จะมีส่งวัตถุดิบด้วยนะคะก็ใครที่อยากต่อยอดก็มาติดต่อของเราได้หรือจะนำสินค้าเราไปขายเราก็มีส่วนลดพิเศษให้นะคะ
อ๋อที่ไหนบ้างครับ
ของออฟฟิศเราอยู่ที่รามอินทรานะคะติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ029440708ถึง9นะคะ
อืมแล้วก็มีออฟฟิศที่รามอินทราที่เดียว
ค่ะ ค่ะแล้วโรงงานเราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ครับเว็บไซต์
ค่ะ เว็บไซต์ค่ะก็ bamboo charcoal นะคะ .in.th
อืม bamboo charcoal
อ่า ก็ bamboo ก็ง่ายๆไม้ไผ่อะ
in th
B A M B O O C H A R C O A L
อ่าใช่ฮะ เดี๋ยวทีมงานก็คงจะขึ้นหน้าจอให้อีกทีหนึ่ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเห็นแต่ละตัวแล้วผม
ค่ะ
อึ้งจริงๆกับ ของคือคุณสมบัติมันเหลือเชื่อมากฮะ
ค่ะ
อือหือ
แต่ตอนนี้เราก็จะมีจำหน่ายตามร้านสุขภาพนะคะ
อืม
ทั่วๆไปตาม
ที่ไหนบ้างฮะยกตัวอย่าง
ก็ในโลตัสก็จะมีร้านคิวเฮิร์บนะคะ
คือในโลตัสเกือบทุกสาขาเลยป่ะฮะ
ที่ ก็จะมี5-6สาขานะคะที่ของคิวเฮิร์บอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ คือเริ่มเข้าไปในโลตัสแล้ว
อ่าใช่ค่ะแล้วก็มีตามห้างในเสรีเซ็นเตอร์ก็มีคือชื่อร้านสบายใจอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็ตามดอยคำ
เออ
ก็มีเยอะมีประมาณ 20-30แห่ง
อ๋อของดอยคำก็ ดอยคำก็เข้าไปขายแล้วด้วยเหรอฮะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อ บันตันอื้อหือเป็นชื่อที่ต้อง
ค่ะฮะ ก็คือจะร้านเกี่ยวกับสุขภาพส่วนมากจะมีเกือบเกือบทุกแห่งนะคะ
จำติดหู
คือจะไม่ได้อยู่ตามไม่ร้านไอ้ขายสินค้าทั่วๆไปนะคะ
อืม ครับผม คราวนี้ในส่วนของ นอกจาก ผลิตภัณฑ์ที่เอามาโชว์วันนี้
ค่ะ
มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ที่นำเสนออีกไหมฮะ
ก็ส่วนมากจะเป็นสินค้าสั่งผลิตเนี่ยจะเป็นสินค้าพรีเมียมเหมือนอย่างช่วงปีใหม่หรืออะไรหรือบางทีจะแจกลูกค้าอะไรพวกเนี้ยก็มาสั่งได้อ่า
อืม อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำ ของพรีเมียมไปแจกช่วงปีใหม่เป็นของชำร่วย
อ่าใช่อ่าที่เกี่ยวกับทานอะไรพวกนี้ค่ะ
ในทางสุขภาพนี่ก็สามารถมาติดต่อ
มาคุยกันได้อยากได้แบบไหนมีงบประมาณเท่าไหร่อะไรพวกนี้ค่ะเราก็ผลิตให้ด้วยค่ะ
โอ้โหอันนี้นี่
มัน
ทำได้ทุกอย่างเลยจริงๆนะ
ค่ะ
โอ้อ่ะนอกจากตรงนั้นในส่วนนั้นแล้วยังมีอะไรอีกไหมฮะ
ก็ส่วนมากจะเป็นพวกวัตถุดิบมานะคะวัตถุดิบที่เราจะส่งแบบไปเราจะมีพวกหลายอย่างพวกประดับตกแต่งอะไรพวกนี้ค่ะเป็นงานศิลปะก็จะมีฐานวาดรูปด้วยอะไรก็
อ๋อ อืม อ๋อ
มีหลายอย่าง
ฐานวาดรูปนี่ก็คือเหมือนกับที่เราใช้ฐานมาวาดรูปทั่วไป
อ่าจริงๆเราไม่ได้เอามาโชว์ก็คือเหมือนในเว็บไซต์ก็จะมี
ในพูดให้ฟังก็ได้พูดให้ฟังก็ได้ฮะ
ค่ะก็เหมือนเป็นฐานชิ้นใหญ่ๆนะคะแล้วเราก็เป็นวาดรูปเข้าไป
ครับ วาดรูปในฐานฮะหรือไงฮะ
ใช่ค่ะวาดรูปในฐานแล้วก็คือเป็นโชว์งานศิลปะแล้วก็ประโยชน์ด้วยช่วยฟอกอากาศอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่า แล้วฐานจะเป็นมันเป็นแท่งไหมฮะ
ก็จะเป็นแท่งใหญ่นะคะก็เป็นฐานเหมือนฐานไม้ไผ่ตรงแบบใหญ่ๆนะคะแล้วก็เราก็วาดกันนะคะ
อ๋อ ก็คือเหมือนกับจะเป็นท่อนใหญ่ๆ
อ่าอ่าค่ะ
แล้วก็คือเอามาวาด
อ่าค่ะ
เป็นงานศิลปะอ๋อมีสอนไหมฮะ
เอาไหมแต่ว่าเราจะไม่ได้สอน
ก็คือมีเหมือนกับว่าเป็น วัตถุดิบ
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
ให้และคือก็เอาไปทำเอง
อ่าใช่ค่ะอ่า
โอ้โหนี่คือเท่าที่ฟังมานี่มี หลาย คุณประโยชน์แล้วก็เอาไปทำได้หลายรูปแบบมากเลย
อ่า หลายรูปแบบแล้วค่ะต้องก็ใช้กินใช้ทาใช้ <laughs> ภายนอกภายในได้หมด
ทาถูทาถู
<laughs> ถ้าถูก
<laughs> ไม่ใช่แซวเล่นโอ้โหแล้วแต่ละชิ้นเนี่ยดูจากราคาก็
<laughs> ไม่แพงค่ะอันนี้ราคาคนไทยจริงๆเลย
ราคาไม่แพงเลยฮะใช่ใช่
ใช่ค่ะ
และอันนี้เรา ส่งออกมั้งไหมฮะ
ก็ส่งออกจะเป็นพวกวัตถุดิบก็แต่ก็จะมีพวก trader มาซื้อไปแล้วก็เข้าส่งต่อนะคะ
ในอนาคตคิดว่าจะส่งออกเป็นในแบรนด์ของบันตันนี่ได้ไหมฮะ
ก็มีบ้างอะก็มีพวกสบู่แชมพูหรืออะไรพวกเนี้ย
เอาตอนนี้ก็มีบ้างเลยไหม
มีบ้างค่ะฮะ
คู่แข่งในเมืองไทยเป็นไงบ้าง
ก็คือถ้าคู่แข่งเรื่องคุณภาพเนี่ย ไม่มีอะนะคะแต่มีคู่แข่งที่มันไม่ได้คุณภาพเนี่ยสิ <laughs> ก็
โอ้โหนี่มั่นใจมากเลยนะครับคู่แข่งเออ
ก็คือเพราะว่าเวลามีสินค้าคือเราก็ไปเอามาไปจริงๆใครทำอะไรเราก็ไปดูมาแล้วก็เราก็มา test ดู
ครับ
มันไม่ได้คุณภาพเลยสักอันเนี้ยที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่เพราะมันจะเป็นการทำลายธุรกิจ
อ่าใช่ค่ะค่ะ
ของเราด้วยเพราะว่าเกิดความไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาใช่ไหมฮะ
อ่านั่นค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้จะแก้ปัญหายังไง
ก็เราก็ต้องพูดไปหรือก็บางคนเขาซื้อไปแต่เขาก็จะต้องเขาใช้เวลานิดนึงอะค่ะ
อืมนึกว่าจะแบบว่ามีแนวทางในการที่จะ ขอความร่วมมือกับทางหน่วยงาน รัฐนะฮะให้ช่วยดูแลตรวจสอบหน่อยว่าเรื่องคุณภาพตรงนี้
ทีนี้เราก็ เข้าใจที่รัฐก็งานเยอะเหมือนกันที่เราก็คือเราต้องพัฒนาของตัวเราเองด้วยแล้วก็ต้องทำแบรนด์ของเราให้ติดตลาดให้คนเชื่อถือนะคะ เหมือนเวลาถ้าเราแบรนด์เราดีแล้วเนี่ยคู่แข่งก็อาจจะแบบ
อืม เขาก็
กระดอบไปเองค่ะ
ถ้าเขาทำไม่ดีเขาก็
อ่าใช่ค่ะก็คือก็จะฆ่าเขาเองนั่นน่ะที่ใช่
ไป หายจากตลาดเอง อ๋อใช่ฮะอันนี้คือเหมือนกับว่าก็เราไม่สนเนี่ยเหมือนกับ มันก็ตีกอล์ฟนะฮะ
อ่าค่ะ
ตีไปก็
<laughs> ก็เธอมันมีสินค้าในตลาดบางทีแบรนด์ดังๆแล้วก็เกิดใหม่เยอะแยะก็โอเคถ้าไม่ดีก็อยู่ที่พักหนึ่งก็ไปนะฮะใช่ฮะ
ใช่ใช่คืออยู่ที่ตัวเรา ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราทำไม่ดีเราก็ร่วงเอง
อ่าใช่
ถ้าเราทำดีก็
นะฮะเพราะว่าของเรานี่เราก็จริงๆเราก็แทบจะพัฒนาตลอดเวลาต่อเนื่องอยู่ไม่เคยหยุดนะคะ
ยังไงเราก็ไปได้ อืม
ทางด้านที่โรงงานคือถ่านเนี่ยเราก็จะเผาคือให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ที่แปรรูปแล้วเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม ในปัจจุบันนี้คิดว่า ถือว่าเนี่ย บันตันเนี่ย
ค่ะ
ประสบความสำเร็จยังฮะ
ก็คืออย่างที่บอกคือเราก็ประสบความสำเร็จที่ว่าเราได้ทำแบบ ให้คนรู้จักถ่านไม้ไผ่ในประเทศไทยนี่ก็คืออย่างหนึ่งนะคะที่เราคิดว่าอันนี้คือความประสบความสำเร็จของเราขั้นหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า
ค่ะ
แต่ละอย่างนี่ อื้อหือพูดไปก็เหมือนขายของให้นะ
เออ ค่ะ
<laughs> แล้วจริงๆแล้วนี่ก็ คือย้อนกลับมา ที่จุดเริ่มต้นนิดนึงนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เรา
ค่ะ
ไม่ได้เรียนรู้เลยในการที่จะของพวกเนี้ยตั้งแต่ต้นคือหมายถึงว่าไม่ได้เรียนมาทาง
ค่ะ อืม
ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันเลยอะคือไปทำก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะพอกลับมาตรงนี้เนี่ยมันยากไหมในการที่จะ
อืม ค่ะ
ใช้ความ รู้ความสามารถในการที่จะมาผลิตของพวกนี้
ก็ คือเขาเรียกว่าคนเราต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืมโอ้โหนี่อยากได้ยินคำนี้แล้วนะ
<laughs> ก็คืออยู่นะสมัยเด็กๆนั่นแหละแบบว่าคุณพ่อก็เคยเผาถ่านเหมือนกันแต่เป็นถ่านชาวบ้านชาวบ้านเราก็ไม่ได้สนใจตอนนั้นก็
อ่า
อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมเผาถ่านเนาะ
ครับ
ทีนี้โอพอมาศึกษาเอ๊ะทำไมมันมีประโยชน์เยอะนั่นก็เลยถือว่าเราก็เลยสนใจ แล้วก็เห็นเขาทำอะไรได้หลากหลายทำไมเราคนไทยเราน่าจะทำได้เนาะ
อืม จริงๆก็คือพื้นฐานก็ ถ้าเกิดมองให้ ชัดเจนก็คือว่าจริงๆความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพื่อให้เหมือนกับว่าก้าวเข้าไป
อ่าใช่ คือเราก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาคือธุรกิจก็คือจะหยุดนิ่งไม่ได้อะนะคะ
ถึงจุด อืม
คือใครเขาทำอะไรมันคือเราก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบคือเราต้องทำให้ดีกับเขาพัฒนาอะไรไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวอยู่
อ่าใช่ค่ะ
เคยมองไหมฮะถึงว่าเฮ้ยจะก้าวไปเป็นบริษัทมหาชนอะไรอย่างเงี้ย
แม่เราก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันละ
อ่า โอ้โห <laughs> แล้วเตรียมการยังไงเตรียมการยังไงบ้างฮะตอนนี้
ฝัน อ่า ก็คืออันนี้คิดว่าคงยากเหมือนกันแต่คือก็ต้องพัฒนาสินค้าแล้วก็เราก็ต้องแบบ ทำอะไรหลายๆอย่างอะนะคะทำองค์กรทำ
อืม
พื้นที่ที่เราจะต้องปลูกไผ่อะไรให้มันเยอะขึ้นนะคะ
ใช่เพราะ
อืม
จริงๆแล้วตอนนี้ก็คือใช้ในพื้นที่อยู่แต่ถ้าเกิดในอนาคตถ้าเกิดแบบโอ้โหยอดขายออเดอร์อะไรมาเยอะ
อ่าใช่ อืม
มันก็ต้องมีการเตรียมพื้นที่ไว้เพื่อสำหรับที่จะปลูกเพื่อให้เหมือนกับว่ารองรับในการผลิตได้ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ ก็คือแต่จริงๆถ่ายไม้ไผ่มันดีอย่างคือว่าสัก3 ปีเนี่ยมันใช้ได้แบบใช้ได้เลยแล้วมันปลูกแทนทดแทนได้เรื่อยๆ
อ๋อจะขึ้นเองใช่ไหมไม้ไผ่เนี่ย
มัน คือไม่ขึ้นเองต้องปลูก <laughs> ต้องปลูกแต่หมายถึงมันมีหน่อค่ะมันก็จะแตกไปเรื่อย
อ๋อใช่ใช่อ๋ออ๋อหน่อนี่มันจะแตกไปเรื่อย
ๆ ใช่หน่อก็คือสัก2-3 ปีมันก็คือไม้ไผ่ที่สามารถมาใช้งานได้แล้วนะคะ
ๆอ๋อ
มันจะไม่เหมือนไม้อื่นๆที่ใช้เวลานานเป็นสิบสิบปีในการไม้ไผ่จะใช้เวลาน้อยกว่า
คือหมายถึงว่าพอเราตัดไปปุ๊บ
ค่ะ
มันก็ยังจะขึ้นมาที่เดิม
มันจะขึ้นตลอดเวลานะคะคือพอ
ในที่ตรงนั้นถูกไหมฮะแต่
ก็คือเหมือนหน้าฝนที่มันก็จะมีหน่อมาเรื่อยๆค่ะ
หน่อมา ที่บอกว่าต้องปลูกถึงขึ้นนี่นั่นหมายถึงว่า
ขยายพื้นที่ไป
ถ้าเกิดจะขยายพื้นที่ก็คือต้องเอาไปลง
อ่าใช่ค่ะอ่าใช่ค่ะ
ที่อื่นแล้วถึงจะขยาย
อ่าค่ะ
แต่อันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดเราตัดไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็
อ่าใช่ค่ะ
ใช้เวลาในการที่จะ
ค่ะ
ตัดมาเผาเนี่ยคือ 3 ปี
ค่ะ อ่าใช่ค่ะคือเวลาเราจะเผาถ่านเราไม่ได้ว่าไม้ไผ่เท่าไหร่ก็เผาได้คือเราต้องไปเลือกให้มันได้อายุมันถึงจะได้อยู่ในการผลิตที่ดีนะคะได้คุณสมบัติที่ดีด้วย
อืม แล้วตอนนี้มีคนช่วยงานเยอะมากไหมฮะ
ก็ประมาณสัก10 กว่าคนนะคะ
อืมโอเคครับก็ยังไงก็วันนี้ต้อง ขอขอบพระคุณคุณชวนพิษมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มานำเสนอมาแล้วมาบอกเล่าให้ฟังถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
ความ มหัศจรรย์ของเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ในอนาคตฝันของคุณชวนพิษเป็นจริงนะครับไปสู่บริษัทมหาชนนะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณชวนพิษมากเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ถึงเวลาต้องร่ำลากันแล้วนะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่มีคุณภาพนะครับยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ